ตรงนั้นอ่ะ
เออ
ใครตบกันอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีใครตดกันเหรอ
ตบกันอ้าวมันเรียงมาแล้ว สวัสดีเอลเฮ้ยหล่อว่ะ ดูให้ ไปละ
เอ้ยข้าหล่อกว่าดูหัวแดงเจิดจรัสแต่ไกลเลย
โคตรเจ็ดจะละ
เฮ้ย แกไปไหนอะ
ต้องไป portal Thailand portal of Thailand อะไรนั่นแหละ มันไม่ต้องเดินเรียบแล้วอ้าวเว้ย
แกไปผิดทางไกลเลยนะนะ
ถูกแล้ว
ผิดข้าเจอแล้วเนี่ยปะท่อ
นี่หรอ
เออนี่ไง
เอ้า
กำลังดำดินอยู่
โอ้
เฮ้ยดำดินเออเจ๊ เทเลพอร์ตดำดินขึ้นมามุดทะลุดินเฮ้ยแกระหว่างดำดินอ่ะแกลองกดนั่นดูดิ มองท้องฟ้า เออระหว่างดำดินน่ะแกลองมองท้องฟ้าดูดิ ดูนะ โอ้โหเห็นต้นไม้เลยอ่ะ เห็นปะ
มันเร็วเอ้ยเร็วมากเขา hack speed นี่หว่า
โอ้โกงอ่ะอย่าให้ speed ดิบอกแล้วอย่า hack อย่า hack บอกกี่ครั้งไม่เคยฟัง
อุ้ยเจ๋งว่ะ
ทำไม
ยอดเลยครับ
เฮ้ยแกเห็นด้านใต้เปล่า แกลองมองด้านใต้ดิ มันจะมีจุดแดงๆระหว่าง teleport
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเว้ย แกโลก
แกนโลกทำไมน่าเกลียดขนาดนั้น
ถามแกโลก
แต่รู้สึกด้านบนมันน่าเกลียดกว่านะทะลุเหมือนทะลุ map ขึ้นเหมือนโปรอ่ะ เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย <laughs> ชอบเล่นเนี่ย เฮ้ยสัตว์เลี้ยงเราต้องลงรูป
เออสัตว์เลี้ยงเราต้องอยู่ของผู้หญิงเฮ้ยของ
เจ้าตัวนี้เจ้านกแก้วหรือว่าตัวนี้ดี
เฮ้ยเขาผู้หญิงสวยๆมาเว้ยอันนี้แหละน่ารัก คิดว่าไงว่างเพื่อน
ไม่เห็นน่ารักเลย
เหรอแล้วแต่แก
มองไม่เห็นนะ โอ้โห เอ๊ะ เฮ้ยให้ผู้หญิงแกอยู่ตรงนั้นอย่าขยับแก มึงไงอย่าขยับ
เฮ้ยแกเดินเฮ้ยแกก็มาอยู่ด้วยนี่คราวนี้หันหน้าออกอ่ะเดี๋ยวก็ขออยู่กลาง
ไม่ได้พระเอกต้องอยู่กลาง
เฮ้ยเขาขอถ่ายรูปก่อนเราก่อนแกก็เรานี่ เฮ้ยพอเถอะ ถ่ายรูปเร็วเขาจะถ่ายรูปแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแมว แมวมึงมาอยู่
แกไปอยู่ข้างๆเขามาเร็วๆเขาจะถ่าย
ตอนนึงให้แมวอ่านมาก่อนเอ้า หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
อันนึงนะ